มาเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเอาเครื่องยนต์ของรถฟรีทุกคันเลยเอามาใส่ให้กับน้องว่วนรถตู้ของเราว่าคันไหนจะเดเบที่สุดอันแรกเครื่องยนต์เดิมๆก่อนของนุ่มนิ่มอันที่เราใช้ประจำล่าสุดไม่รู้ว่าปรับให้กินอะไรยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวไปเทสดูกันเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเทสสเปคค,ความเร็วสูงสุดของทุกคันเทียบกันนะว่าคันไหนเอาเครื่องยนต์มาใส่แล้วเ,เป็นยังไง ว่าแต่นี่รถสปอร์ตลงมานี่เขาจะความกิ่งทุกคันเลยใช่ไหมประตูไม่ต้องเอาหลบพอแล้วก็เราจะเทสใน,นกลไกเดียวกันก็คือใช้ล้อเดิมๆเ,เท่านั้นจะไม่มีการเพิ่มขนาดล้อให้เรียกว่าวัดกันไปเลยว่าเครื่องยนต์เดิมๆของใครนั้นจะดีกว่ากันนะนะประ,ประตูประตูเกาะไม่ต้องประกอบเพื่อความรวดเร็วหมอน้ําเราจะใช้หม้อน้ําของรถคันนั้นๆ ที่เราเอาเข้ามานะมาคันนี้เรียบร้อยออกเดินทางได้เรา,าวัดกันที่1,000เมตรนะว่าจะกินทรัพยากรเท่าไหร่แล้วความเร็วสูงสุดจะได้เท่าไรนะเอาละโอ้ใส่สก,กินนี้สวยแฮะความเร็วก็คือเดิมๆก็60 80มันก็ช้าๆนิดนึงแต่ความเร็วก็ยังไหลไปได้อยู่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไ,นนะจะไหลได้ประมาณ120นะโอเคขึ้นมา110แล้วไหลต่อไหม ยังไหลต่อแบบช้าๆอยู่นะได้อยู่นะร้อยยี่ได้ต่อไหมน่าจะนิ่งแล้วนะนี่น่าจะเป็นความเร็วสูงสุดและประมาณ120กิโเมตรต่อชั่วโมงสาหรับเครื่องนุ่มนิ่มเครื่องเดิมนะไม่น่าเกินกว่านี้ได้แล้วถ้าขึ้นเนินก็คือมันจะไหลลงเหลือ1้อยสิบเอาล 1, แล้วครบหนึ่งพันเมตรแล้วทําการเบรกแล้วนี่ดับเครื่องแล้วนะโอเคก็น้ํามันเครื่องหายไป0ูน,นะครับ หม้อน้ำโอ้หม้อน้ำกินเยอะนะหายไป0.9นเลยทีเดียวส่วนน้ํามันหายไป0.3อืมเดีย๋ยวเราต้องลองเปลี่ยนเครื่องรอบนี้เราจะเอาเป็นเครื่องยนต์ของเคทัก็คือน้องตัวนุ้ยของเรากับหม้อน้ําใช้ได้ไหมล่ะใส่ได้ก่อนไหมโอเคใส่ได้ไม่มีปัญหาแต่จะขับเคลื่อนไวไหมไม่รู้วัดใจกันดูไปพร้อมๆกันเฮ้ยหม้อน้าหม้อน้ำเห้หม้อน้ําใส่ไม่ได้哟 ใส่ได้ดีใส่ไม่ได้อ่ะอปึ๊บปึ๊บโอเคได้นี่ไงมันจะไม่ได้ได้ยังไงเคทักนี่ก็เป็นรถที่เราได้จากการเอาฝาไปซื้อเป็นรถฟรีคันแรกๆที่เข้ามาเลยนะซึ่งโดนบิดกันด้วยราคาเข้ามาตอนแรกแพงมากแล้วก็มาปรับราคาลงเพื่อให้ทุกคนซื้อได้ซึ่งคนที่ซื้อรถแรกไปขาดทุนยับสตาร์ตติดไหมโอเคสตาร์ทติดแต่ว่าโอ้ความเร็ว ฮมยมีความเร็วอยู่เนี่ยทำเล่นไปตั้ง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงอยู่สำหรับการเอาเครื่องขนาดไซส์เล็กขนาดนี้มาใส่นะเฮ้ก็พอได้อยู่ไปอยู่60แล้วเนี่ยยังไหลต่อได้อยู่นะ80น่าจะลิมิตแถวแถวนี้มัง้งเฮ้ยไปร้อยเลยเออทำเล่นไปนะเอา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 ,เอายังไหลต่ออยู่หรือเปล่าไม่ไหลแล้วไม่ไหลแล้วดูเหมือนจะลิมิตอยู่ที่100 โอเค100แล้วเงยียบกิฟแล้วสนดทิแล้วไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปดูอัตราการกินของมันว่าเป็นยังไงเอามาใส่กับรถตู้แล้วกินทรัพยากรเยอะขึ้นมากไหมเฮ้ยไหลามาได้อยู่นะ110อ,อยู่นะเนี่ยทำเล่นไปความเร็วก็ถือว่าไม่แย่ไหลไล่อยู่ร2 0ยแล้วเนี่ยมันไหลเพราะลงเนินหรือเปล่าเป็นไปได้นะมันทางลงเนินอ๋ออย่าดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องแล้วทำไมฟ้าฝนจะต้องมาตกอะไรตอนนี้ เกลยวความเร็วมันมาเพราะว่ามันเป็นทางลงเนินนะรอยยี่ลิมิตสูงสุดน่าจะประมาณ100ทั่วๆไปแล้วก็ทางทางลงเนินได้ถึงร้อยยี่เลยนะน้ํามันเครื่องน้ํามันเครื่องตรงไหนนะตัวเลขตัวเลขอยู่ไหนอันนี้น้ํามันเครื่องหายไป0ูนะ0.1ุหน้อนะศูจดหมอ้น้มอน้ําหายไปโอ้สองเลย2ลิตรเลยส่วนน้ํามันหายไป0ูนจดมเหมือนจะเท่ากันนะรอบนี้เป็นคิวของรถบ้านนะรถปูแม็กของเรา ประตูบินได้ไปซึ่งไม่มีประโยชน์เลยหรอกมันก็เหมือนน้องฮาร์ดดีๆนี่แหละถ้าใส่ล้อรถบ้านเนี่ยมันจะเร็วขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการนะนะเพราะว่าเราเทสด้วยล้อเดิมจะได้เท่าเทียมกันทุกคันเลยนะว่าเอ้ยเครื่องยนต์ตัวไหนดีที่สุดถ้าเทียบกันแล้วด้วยการต้องใช้ล้อเดิมแน่นอนว่าใส่ล้อที่ใหญ่ขึ้นมันต้องแรงขึ้นอยู่แล้วครับ แล้วก็ช่องเราไม่ได้ลงอาร์ตตี้ทิปทุกวันแล้วเหตุเพราะว่าเกมมันไม่ค่อยอัปเดตและอัปเดตเข้ามาส่วนมากก็มีแต่รถใหม่พอเราพิชิตเกมได้แล้วมันค่อนข้างมีอะไรให้เราทําค่อนข้างที่จะน้อยนะแต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวชีวิตติดสูมเดี๋ยวอะไรที่คาคาอยู่มาทําต่อแน่นอนไม่ต้องกลัวมีมาเรื่อยๆนะไม่ได้ว่าหายไปเลยแต่อาจจะมาน้อยลงไม่ก็ฝากทุกคนไปสนับสนุน เกมมันอื่นที่พี่ลงด้วยไปขานิดแรงแน่นอนรถบ้านมันแรงอยู่แล้วอะ่ะนี่ยิ่งมาใส่กับรถตู้ไปไงร้อยไปแล้วร้อยยี่ไปขึ้นมาปุ๊บร้อยยี่เลยร้อยยี่แล้วนิ่งนะเฮ้ยลิมิตเหรอเฮ้ยลิมิตร้อยยี่แฮะแต่ว่าเร็วอยู่นะตัวเลขไม้ด้านบนนี่คือวิ่งเร็วมากแล้วก็เรากําลังพิจารณาว่าอาจจะเลิกตอบเม้นนะเพราะว่าคนเริ่มคอมเมนต์ท็อกซิกด่ามั่งว่ามั่ง แวมั่งมันเริ่มเยอะขึ้นเพราะว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์ไงแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ไงอ่าดับเครื่องแล้วก็พี่ไม่ชอบเลยคอมเมนต์เหยียดเพศเนี่ยเข้าใจว่าเล่นนะแต่ว่าเอ่อถ้าเป็นคนที่เขาเป็นเพศนั้นมันฟังเขาคงรู้สึกไม่ดีใช่ไหมมันเหมือนเป็นการบูลลี่อ่ะพี่ไม่ชอบการบูลลี่เท่าไหร่เอาละหนึ่งพันแล้วเอาน้ำมันกูอดนี้กินน้ำมันเครื่องเยอะอยู่นะ0ุดจุดสองนะเห็นไหมเหลือสามจุดแปดส่วนหม้อน้ำอุ้ยกินเยอะเท่าเดิม หายไป0.8เหลือ4.2น้ำมันหายไป1ลิตรเต็มๆเลยคันนี้กินเยอะอยู่นะเนี่ยอันนี้กินเยอะเลยกินเยอะเลยมารอบนี้ไปของน้องนมเย็นบ้างสติงเกอร์ของเรารถที่ทำให้ระบบโลบอกล่มกันเลยทีเดียวสร้างปรากฏการณ์สดๆแต่ว่าหลังจากนั้นผู้เล่นก็ได้หายไปนะทุกวันนี้คนเล่นแบบนี้น้อยมากจากหลักแสนเหลือกันแค่แบบหลักหมื่นคนน่ะมันหายไปเยอะมากเลยอะ่ะ ึ่งก็ส่งผลให้ประชากรที่มาดูคลิปเราลดลงตามไปด้วยแต่หลายคนก็ชอบบ่นนะเวลาพี่ไปลงอันดตททิปก็บน่นลงบ่อยก็บน่นบ่นทุกเรื่องมีเรื่องให้บน่นขยันบ่นกันสุดๆไปเลยมาเครื่องน้องนมเย็นเป็นไงนมเย็นแหวนไหมสู้รถโรงเรียนได้ป่าโอยโอยโอ,ย,โอยขึ้นเร็วอยู่ขึ้นเร็วอยู่เท่ากันเปียะร้อยยี่มันน่าจะลิมิตท,ที่ล้อแล้วล่ะั้างั้นอะ ้ังนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนล้อหรือเปล่าถ้าลิมิตที่ร้อยี่เท่ากันหมดกม็น่าจะต้องเปลี่ยนที่ลอ้อถ้าเราอยากดูความเร็วที่มันเพิ่มเติมส่วนเดอะลองไดฟ์เห็นทวงนั้นเข้ามาเยอะมากเลยเวลาไม่ลงแต่พอลงคนก็เข้ามาดูน้อยมากเลยสงสัยจะได้ปิดซีซันไปไวนี้แล้วอภานหนึ่งแล้วถ้าแล้วเราคงจะได้ปิดซีซันไปพักอีกแล้วนะรอบนี้ปิดยาวๆไปเลยสักสเดือนเออน้ำมันเครื่องลืมดูเลย น้ำมันเครื่องโอ้ศูนย์จุดสามหายไปเยอะนะเยอะมากเลยที่หนึ่งพันอ่ะอันนี้หายไปสามหายไปศูนย์จุดแปดุ้ยหายไปเยอะจังโอ้โหน้ำมันยิ่งหายไปเยอะเลยหายไปหนึ่งจุดสามเลยอะ่ะโอ,อ้เครื่องนมเย็นขินเยอะมากเลยอะ่ะมารอบนี้เป็นบักเหลี่ยมนั่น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 ล้อจมต่อหน้าต่อตาเลยบักเลี่ยมวัดดีจ้าคิดถึงพี่ไหมบักเลี่ยมนี่ก็เป็นรถที่หลายคนไม่ได้กันนะเพราะว่าไม่ได้ทำเควส ให้ครบกันตอนที่คลาสสิกเขาอัปเดตมาแต่ก็ลองให้ดูสักนิดนึงแล้วกันว่ามันได้ไม่ได้น้ำมันก็ต้องใช้น้ำมันแบบเหลี่ยมๆด้วยะจะได้เสมอภาคกันไป Let เลสโก o เฮ้ยเดี๋ยวหมอน้ำะ่ะเอ้ยลืมหมอน้ำได้ไงนี่อะหมอน้ำเหลี่ยมๆก็ต้องมามใส่เข้าไปเหลี่ยมทุกอย่างแล้วไปเลสโก o โอ้ยทำไมเล่งช้าจังเลย ดูสิโอ้โหเล่งแทบไม่ออกเลยทุกคนมันเล่งแทบไม่ออกเลยจริงๆอะเน,นี่ยสี่สิบเองอะอัอาตราเร่งแย่มากอัตราเร่งไปรถโรงเรียนน่าจะดีกว่าหรือถ้าไม่มีมีแค่นมเย็นก็ไปนมเย็นดีกว่าเดี๋ยวหาว่าจําชื่อไม่ได้น้องชื่อไข่ตุ่นนะน้องรถโรงเรียนอะแต่ติดไงชอบเรียกรถโรงเรียนเฮ้ยแต่มันก็วิ่งขึ้นมาได้ถึงร้อยยี่อยู่นะแต่อัตราเร่งมันแย่มากเลยอะเออมันก็พอมาได้อยู่ ความเร็วไปลายได้แต่ว่าความเร็วต้นนี่ค่อนข้างแย่เลยแต่มันไม่ถึง120เปนนะประมาณ110เนี่ยเห็นไหม110นะ110ไอ้โบดป่าไม่ใช่โบดแฮมบ้านธรรมดาโอเคโอเคถึงพันแล้วจอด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 น่อยน้ำมันเครื่องหายไป0.1เองอะ่ะเออถือว่าประหยัดอยู่นะส่วนน้ำหายไปโหว1ลิตรเต็มเต็มน้ำมันหายไป0.3โอเค โอ้พอยุสายบาปิวแล้วปิวแล้วปิวแล้วขั้นต่อมาเป็นน้องวากอนหกระเด้งลงมาซะน้องวากอนเป็นรถที่ได้ตอนเราทำซีซันพาร์ครบจนถึงขั้นสุดท้ายนะซึ่งเป็นซีซันพาร์ฟรีก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้เติมซีซันพาร์ก็ได้อ่ะน่าจะมีหลายคนละมั้งที่ได้อยู่เป็นหนึ่งในรถที่เราแทบไม่เคยจะจับมาขับเลยเหมือนกันแต่เหตุผลหลักๆเลยนะถ้าจากการวิเคราะห์ขอ,ของตัวเองว่าทำไมคนถึงเล่นน้อยลง อันดับแรกเลยคือเนื้อเรื่องมันสามารถจบได้มันไม่มีปลายทางที่แบบมีการเอาชนะแข่งกันไปเรื่อยๆเช่นสะสมยอดวินหรือว่าแข่งต่อสู้กับเพื่อนได้แข่งความเร็วกับเพื่อนได้อะไรแบบนี้นะอ่ะเฮ้ยคือลดไม่ได้โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลดฟีอะมันมีน้อยหลกัหลกๆเลยมีแต่ลดเติมแล้วลดเติมเข้าทุกอาทิตย์โอ้โหคนเลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เฮทูวินมากเกินไปหรือเปล่าแต่ตาเร่งดีนะขึ้นรอยยี่แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองคือขึ้นไวมากโอ้อันนี้ดีต้องลองใส่ล้อใหญ่กันดูแล้วแหละว่าแต่ละคันนี่มันจะเร็วขนาดไหนเรารู้แล้วแน่ๆว่าตอนเนี้ยมันน่าจะลิมิตความเร็วสูงสุดได้ประมาณร้อยยี่สำหรับการไม่เปลี่ยนล้อเลยนะถ้าอยากดูิความเร็วที่แท้จริงนะ่าจะต้องปลดโอ้ยความเร็วปลดล็อกด้วยการเติมล้อใหญ่เข้าไปและอย่างหนึ่งบอสค่อนข้างฆ่ายากด้วย พวกสายฟรีแทบจะเล่นยากมากเลยอะเรียกว่าจะต้องพึ่งพาคนอื่นแบบสุดๆเลยมันก็เลยทําให้คนรู้สึกเบื่อเพราะมันพิชิตก็ไม่ได้สายฟรีอยากพิชิตได้ก็ต้องไปเปทตวินอะไรแบบนี้มันรู้สึกแบบเร้าใจเข้าใจเข้าใจทุกคนเลยอน้ํามันเครื่องเอ้ยมองไม่เห็นทําไมมองไม่เห็นน้าอ่ะหายไป0.8นี่เหลือ4.2นะส่วนน้ํามันเครื่อง น้ำมันเครื่องหายไป0.3นดนะแล้วก็น้ำมันหายไปโอ้อันนี้หายไปเยอะ1.4โอ้หายไปเยอะนะเนี่ยคันนี้มาคันต่อมาลถทัมวีเจ้าตู้เย็นของเรานั่นเองข้อดีเลยคือมีน้ำมันให้ด้วยไปน้องตู้เย็นจะเร็วไหมโอ้เร็วเร็วอยูอ่ตาเร่งดีโอ้ยแต่ทำไมหมุนล่ะอย่าหมุนซิอย่าหมุนเอ,อึบบอึบโอเคได้แล้ว เลงมาแล้วก็ลิมิตลอยยี่นะล็อกเหมือนกันทุกคันโอเคเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอีกเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนล้อลเดี๋ยวลองดูเอารถเฉพาะคันที่ล็อกลอยยี่ไว้ก็พอว่าไอพวกที่ล็อกลอยยี่เนี่ยเปลี่ยนล้อโตแล้วมันจะเป็นยังไงคันไหนมันจะทะลุเร็วสุดรอบนี้เราดูแค่ว่าคันไหนมันประหยัดสุดก่อนนะทุกคนคิดว่าเครื่องคันไหนประหยัดสุดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแต่ประหยัดสุดแล้วต้องอยู่ในเกณฑ์ที่แรงสุดด้วยเดี๋ยวเค่อยไปลุ้นกันพาร์ทต,ต่อ,ต,อต่อไปว่า เนี่ยเร็วแรงจริงไหมเราจะมาปลดล็อกความเร็วให้ดูอีกรอบหนึ่งเอาละโอ้หน้ำมันกินไปสูน้ำมันเครื่องกินไปสูแล้วก็น้ำน้ําหายไป0.9โอ้กินเยอะอยู่เนี่ยน้ํามันโอ้โหน้ํามันหนักเลยทุกคนหายไป1.7เลยอะ่ะหืมกินหนักเหมือนกันนะเนี่ยมาถึงคาวของน้องเต่าน้อยเต่าง,งอยของใครๆเลยหลายคนคันนี้เป็นรถที่แรกมาจากการเราแต้มเดอร์บี้ เอาเป็นแรกคิดว่าหลายคนก็น่าจะมีเสียดายนะเดอร์บีโหมดนี้น่าจะเป็นโหมดหลักแต่มันก็คงทําไม่ได้เพราะว่ามันมีการใช้โปลเยอะมากๆเลยอะ่ะมันควบคุมยากมากๆเลยจริงๆแต่ถ้าจะให้ดีก็เพิ่มเป็นสนามแข่งมาเลยน่าจะง่ายกว่านะเพิ่มเป็นสนามแข่งเอารถแบบเออเริ่มต้นอะ่ะมาแข่งกันใครจะขับได้เก่งกว่าแล้วก็โจมตีฝั่งตรงข้ามได้น่าจะสนุกดีไปเอ๊ะเต่าน้อยนี่มันแรงไม่ใช่เหร ความแรงมันตั้ง400กวาเลยนะทาไมมันดูขึ้นช้าจังอัตราเร่งแต่ก็พอไปได้อยู่แล้วเรื่อยๆคิดว่าน่าจะขึ้นมาถึง100ยี่แน่ๆแหละแต่ขึ้นช้ามากเลยอัตาเร่งช้ามากถ้าเทียบกับคันอื่นๆแล้วช้ามากช้ามากจริงๆ1พ0าเล้าเรียบร้อยจอดเลยจอดปึ๊บน้ำมันเครื่องหายไปออ0.1น้ำหายไป0.9โอ้หายไปเยอะอยู่นะเนี่ย ส่วนน้ำมันหายไปน้อย0.3โอเคประหยัดน้ำมันอยู่แสดงว่ารถที่อาตาเร่งยิ่งเยอะมันยิ่งกินน้ำมันใช่ไหมอืมเป็นหนึ่งในตัวเลือกตัวพิจารณากันเลยนะมาเขาสู่3คันสุดท้ายคันนี้รถเจ้าคุณปูรถฟรีในซีซันพาร์ทปัจจุบันนี้นะารับใครที่ทำซีซันพาร์ทได้เต็มก็จะได้รถเจ้าคุณปูไปเลยแต่ก็ต้องขยันน้ำเควสกันหน่อยซึ่งซีซันพาร์ทมันไม่น่าเลาใจเลยอะรอบนี้สกินใหม่ก็ไม่มีใช้สกินนเดิมๆามาให้ น่าเสียใจนะอัตราเร่งเจ้าคุณปู่ไปไงเฮ้ยทําเล่นไปอยู่กับเจ้าคุณปู่ดูเหมือนช้าแต่พอไปอยู่กับน้องอ้วนโอ้โหพุ่งปี๊ดลอยยี่แล้วโอ้โหเร็วมากโอ้สมกับเป็นรถสปอร์ตยุค1980มันน่าจะเก่ากว่า80อยู่ไม่ใช่80หรอกี <c oughs> ่จำปศไม่ได้ไอ้คอส,อสิไม่ใช่พศเออโหแต่เร็วจริงนะอันนี้เร็วมากดูจากตัวเลขที่วิ่งด้านบนแล้วรู้เลยว,ว่าเร็วมากเร็วปี๊ดปาร์ตปูดปี๊ด สปูตปีดสปอร์ตแปดดับเครื่องไปเบรกเบรกเบรกเร็วๆเบรกไปยังปึ๊บน้ำโอ้หายไปเยอะอยู่นะ0.3นย์าม้ำมันเครื่องส่วนหม้อน้ำหายไป0.8แล้วก็น้ำมันน้ำมันนี่หายไป1.3ึ่งจุดไปเร็ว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 ฝนจะตกว้ายมาถึงค่าวของน้องเขาโอ๊ตแม่ตั้งสวยแท้จริงน้องเขาโอ๊ตนี่รถมันใหญ่นะจริงๆน่าจะเครื่องมันต้องแรงมากๆเลยใช่ไหม เพราะว่าต้องใช้กําลังในการขับเคลื่อนและขนส่งนั้นปริมาณมากเลยทีเดียวมาข้าโอต๊ตข้าโอ๊ตจะแรงขนาดไหนโอ้ทําเล่นไปเข้าโอ๊ตแตตาเล่งโคตรดีปืดเดียวจะถึงรอยยี่แล้วนั่นนั่นรอยยี่แล้วแปบ๊บเดียวโอ้โหแรงจริงเข้าโอ๊ตสุดจัดะครับนี่ถ้าใส่ล้อใหญ่ด้วยนี่ทะลุปี๊ดปาร์สปูดปี๊ดสปอตแปรแน่นอนโหแต่เร็วจริงนะตูตัวเลขด้านบนดิเขาแบบเลขวิ่งเร็วมาก มีขนาดล้อเดิมนะเนี่ยวันนี้จะใส่ล้อใหญ่ใส่ล้อรถไถไปด้วยโอ้โหเป็นต้องกลัวเลยหนึ่งพันแล้วแมที่หนึ่พนี่ก็ต้องมีอุปสรรคด้วยไงยเอาละ่ะน้ำมันเครื่องหายไป0.3หมอน้ำหายไป0.8และน้ำมันของเราหายไปที่เอึอ่งจุดโ้าฟฝาผ่าเกือบโดนมาเจ้าคุณตาโอ้เจ้าคุณตากิงแรงมากขั้นสุดท้ายแล้วเจ้าคุณตา เห็นหลายคนรอพี่ไลฟ์ใช่ไหมจริงๆอยากไลฟ์มากเลยนะแต่ว่าเวลามันค่อนข้างไม่ค่อยจะมีนะเพราะว่าเราต้องทํางานอื่นไปด้วยเอาเป็นว่ามีเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ให้นะทุกคนไม่ต้องกลัวแล้วก็ในที่สุดเราเดินทางมาถึงคันสุดท้ายของเราก็ทันทีเจ้าคุณตารถฟรีที่ได้จากการปราบบอสซึ่งบอสที่ทะเลทรายนี่ค่อนข้างจะป่าบง่ายกว่านะเพราะว่ามันยืนอยู่ในร้านเล้าเฉยๆอ่ะ เราอยู่ไกลๆยิงมันจากด้านนอกได้ถ้าเราพอมีอาวุธวนะมาเจ้าคุณตาจะแพ้เจ้าคุณปู่หรือเปล่ารอบหน้าจะต้องวัดกันที่ล้อใหญ่นะตาเล่งดีเลยนะแป๊บเดียวโอ้โหไม่ไม่แพ้เจ้าคุณปู่เลยบอกเลยเจ้าคุณตานี่ไม่รู้ว่าไหนแรงกว่าแหละแต่โอ้โหเลขวิ่งไวพอๆกันเลยแล้วตาเล่งก็พอๆกันเลยอยากเอาเจ้าคุณปู่กับเจ้าคุณตามาขับแข่งกันมากเลยว่าใครเร็วกว่ากันหนึ่งพันแล้วโอเคปล่อยไหลไปก่อน สรุปแล้วความเร็วรถมันก็ล็อกอยู่ที่ร้อยยี่ถ้าเราไม่ปลดล็อกล้อนะเราต้องปลดล็อกลอ้อเป็นร้อใหญ่ก่อนโอเคนะ้ำมันเครื่องหายไป0ูนจุดจุดสามใช่ไหมใช่แหละไม่ได้นับผิดหรอกแล้วก็น้ําหายไป0ูนจุดแปดแล้วก็แก๊สหายไปเอ่อหนึ่งจุดสามเอาละทุกคนคันไหนคันไหนประหยัดที่สุดทุกคนคิดว่างไงมีอะไรที่ตรงใจที่ตั้งเป้าไว้ไหม แล้วถ้าใครไปเทสมาแล้วได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่อย่าลืมมาเล่าให้พี่ฟังด้วยไปแล้วนะจ๊ะน้องรักรักทุกคนนะจ๊ะอืรอบหน้าเราต้องไปเทสความเร็วสูงสุดทำไมแกต้องลิมิตฮะไม่เข้าใจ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 แกเลย